สวัสดีครับแฟนๆช่องสับขาหลอกอยู่กับพี่เจษสับขาหลอกเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันแบบนี้ทุกวัน 3 คู่หน้ากล้อง แล้วก็มีไลฟ์สดนะครับแล้วก็ย้ำว่าคืนนี้เราจะเจอกันเป็นวันแรกนะครับใน EP แรกเลยครับสำหรับไลฟ์สดทาง YouTube แล้วก็ทางเพจของสับขาหลอกนะครับอย่าลืมครับเราเจอกัน 2 ทุ่มคืนนี้นะครับไปดูว่าตัดเกรดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหน่อยครับว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงเอริกเทนฮากได้กี่แต้มแล้วก็ค่าคะแนนนักเตะแต่ละคนนะครับวันนี้อยู่กับพี่เจตแล้วก็น้องแฟร์ดูบอลแบบแฟร์ๆแน่ๆส่วนอีกคนหนึ่งรอติดตาม 2 ทุ่มคืนนี้มีพูดถึงกระแสต่างประเทศแบบเน้นๆด้วยนะครับยังไงฝากไปด้วยนะครับก็ค่ำคืนนี้เจอกันกับสับขาหลอกทาง YouTube แล้วก็ทางเพจพี่เจตฝากไปด้วยนะครับเอาสำหรับ 3 คู่หน้ากล้องจัดไปก่อนนะครับฟุตบอลอาจจะไม่เยอะครับไปที่เวลา 2 ทุ่มฟุตบอล ลีกของตุรกีดิวิชั่น 1นะครับริเซสปอร์อันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับมานิซา FK ครับริเซสปอร์มี 49 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะ EU สปอร์มา 1-0 นะครับแนวรุกเป็นอาร์มิตอนกับจอห์นเมรี่ครับเจอกับมานิซา 42 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะอัลเทมา 3-1 นะครับบาลูทาลากันโมฮัมเหม็ดเมิร์ดนะครับแล้วก็อเดมบูยุกเป็น 3 แนวรุกเกมแรกเสมอ 1-1 บ้านมานิซานะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้รีเซสปอร์เป็นต่อจริงๆ 2 ทีมนี้ฟอร์มดีทั้งคู่นะครับมานิซาก็ชนะ 4 จาก 5 เกมครับมีโอกาสออกเสมอสูงครับดังนั้นเชียร์บอลรองมานิซาจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 2 ทุ่มเหมือนกันนะครับไปดูแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนัด 4 ในกลุ่ม L รอบคัดเลือกนะครับรวันด้าจะเปิดบ้านเจอกับเมดินรวันด้ามี 2 แต้มเบนินมีแต้มเดียวเพิ่งเจอกันมาด้วยนะครับเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของเบนินนะครับรวันด้าชุดนี้มีเควินมูแฮเทอรี่แมนซีครับเป็นคู่กองหน้าในขณะที่เบนินต้องฝากความหวังที่โจเอลดอสซูแล้วก็กองหน้าอย่างไตซินไอเยกันนะครับหัวหอกจาก FC ซูริกคู่นี้ก่อนเกมแฮนดิแคปเปิดมาเสมอไหนเสมอกันคือบอลทีมชาติอย่างเงี้ยคือมันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับยังไงเล่นบ้านรวันด้าพวกเขาไม่แพ้คาบ้านแน่ครับเกมแบบนี้วัดใจรวันด้าที่ราคาเสมอนะครับพี่เจตมองว่าไม่เสมอก็ชนะคู่นี้เชียร์รวันด้านะครับ ปิดท้ายที่เวลา 1:45 ในลีกวันของอังกฤษครับเชลเทนแฮมอันดับ 17 จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์รองจ่าฝูงครับเชลเทนแฮมเนี่ย 43 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอ็กเซเตอร์มา 3-1 แลนบรูมไอดานคีน่าแล้วก็อัลเฟมีนะครับเป็นตัวหลักในขณะที่นกเขาแมวเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ 78 แต้มแต่ว่าเกมล่าสุดบุกแพ้ฟอเรสต์กรีนมา 0-1 นะครับจอมทัพเป็นแบร์รี่เบนนันคู่หน้าเป็นลีเกโกลี่จับคู่กับมิเชลสมิธนะครับเกมแรกเจอกันเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เปิดบ้านถล่ม 3-0 คู่นี้ก่อนเกมเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ยังบุกมาเป็นต่อนะครับสถานการณ์ของ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เนี่ยตามหลังพีมัด2แต้มถ้าเกมนี้บุกชนะจะขึ้นจ่าฝูงมีแรงจูงใจนะครับกระแสต่างประเทศไหลเชฟเวนด้วยครับเกมแบบนี้เชียร์ไปที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บ3แต้มนะครับสรุป 3 คู่หน้ากล้องชอบมานิซารวันด้าและเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับและเหมือนเดิมพี่เจษฝากไลน์แอดของเรา @jd33 นะครับแล้วก็ย้ำว่าคืนนี้เจอกัน 2 ทุ่มทาง YouTube และเพจสับขาหลอกนะครับกับ EP แรกของเราเดี๋ยวมีแจกของรางวัลเสื้อกระแสต่างประเทศด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน 2 ทุ่มคืนนี้ครับสวัสดีครับ